โอเค สวัสดีครับ เพื่อนพ้องและน้องพี่ชาวเฟซของผม ไผ่ ชนะภักดีทุกคนนะครับ เอาละ วันนี้มีโอกาสที่ต้องบอกว่ามันว่างนะครับ แล้วก็จะมาถ่ายคลิปที่ มีแต่เสียงครับ เอานะครับ วันนี้หลายคนเรียกร้องมาห่างนานเหลือเกินว่าอาจารย์ทำไมคลิปนี้ทำไม ช่วงนี้คลิปเงียบๆไป สักเพลงหน่อย วันนี้ก็จะจัดให้สักเพลงนะครับ ที่มีแต่เสียงนะ ต้องบอกอย่างนั้นนะครับ วันนี้ จะ จัดอีกหนึ่งเพลงเศร้าๆแล้วกันนะครับ กับเพลงที่ผมเขียนขึ้นเมื่อสมัย 15 ปีที่แล้วนะครับ เนื่องจากว่าอกหัก จีบสาวแล้วก็ตื้อสาวคนหนึ่งไม่ติดนะครับ ก็เลยมาเขียนเพลงนี้ ว่าฉันจะชื่อเพลงว่าฉันจะค้นหานะครับ บรรยากาศแล้วก็ความรู้สึกตอนที่อกหักช่วงนั้นก็เป็นที่ มันเป็นอะไรที่ เจ็บแปลบแสบทรวงอยู่เหมือนกันนะครับ ลองกีตาร์ก่อนนะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันกับเพลงฉันจะค้นหาดีกว่านะครับ ลองฟังดูว่ามันจะเป็นอย่างไร เวลาฉันเหงา ฉันไม่มีใคร วันเวลาใด ถึงจะเป็นสุข เวลาแห่งความทุกข์สุมรุมจิตใจ ของฉัน อยู่ทุกเวลา เวลาที่ฟ้าขาดแสงประกายดาว เวลาฉันเหงา ขาดคนคอยปลอบใจ เวลาเธอกับฉันอยู่ด้วยกันสุขใจ เวลาสุดท้าย เธอก็จากไป ฉันจะรอเวลานั้นมา ย้ำเตือนวันเวลาที่ผ่านเลย ได้พบได้เคยพูดคุยทวงถามสัญญา ฉันจะคอยฝ่าฟันฝันไกล ปีนป่ายด้วยกำลังของตน เพื่อค้นหา ความรักจากเธอ เธอจะยืนอยู่ตรงที่ใด ฉันจะไปให้ถึง ยังติดตรึงความฝัน มั่นในสัญญา เธอจะเหมือนจะมองไม่มา หาได้พาความฝันฉันไกล จะก้าวไป ค้นหาสัญญา เวลาที่ฟ้าขาดแสงประกายดาว เวลาฉันเหงา ขาดคนคอยปลอบใจ เวลาเธอกับฉันอยู่ด้วยกันสุขใจ เวลาสุดท้ายเธอก็จากไป ฉันจะรอเวลานั้นมา ย้ำเตือนวันเวลาที่ผ่านเลย ได้พบได้เคยพูดคุยทวงถามสัญญา ฉันจะคอยฝ่าฟันฝันไกล ปีนป่ายด้วยกำลังของตน เพื่อค้นหาความรักจากเธอ เธอจะยืนอยู่ตรงที่ใด ฉันจะไปให้ถึง ยังติดตรึงความฝันมั่นในสัญญา เธอจะเมินจะมองไม่มา หาได้พาความฝันฉันไกล จะก้าวไป ค้นหาสัญญา ถึงเวลานั้นฉันคงสุขใจ ปรบมือดีใจ ในสิ่งที่ฉันทำ เธอคงเข้าใจการกระทำของฉัน ที่รอวันนั้นมา ฉันจะฝ่าจะฟันฉันจะก้าวไป เพื่อค้นหาความรักจากเธอ ฉันจะฝ่าจะฟันฉันจะก้าวไป เพื่อค้นหาความรักจากเธอ ขอบคุณครับที่ฟังจนจบนะฮะ นี่คือเพลงฉันจะค้นหาคำร้องทำนองโดยไผ่ ชนะภักดี นะครับ เอาละ ไม่รู้ว่าเสียงมันจะเป็นอย่างไร ก็ลองฟังดูนะครับ ว่ามันจะเป็นอย่างไร เรื่องราวมันก็ผ่านไปเกือบ15 ปีแล้วนะครับ นั่นแหละ ไม่รู้นะ อย่างที่ผมคิดไว้ผมว่าถ้าเอาท่อนต่อท่อนมาต่อกันบางที สมัยนั้นกับสมัยนี้นะ สมัยนั้นก็คือมัน บางอย่างอาจจะยังไม่ เขาเรียกอะไรอ่ะ พูดไม่ถูกนะครับอารมณ์ของคนกับ เวลาเรามาฟังตอนที่เราโตแล้วเนี่ยครับ บางอย่างเหมือนมันคนละเรื่องเลยเพลงนี้นะครับเนื้อหามันแต่ก็สื่อถึงว่าจีบผู้หญิงไม่ติดจีบผู้หญิงไม่ติดแล้วก็เกิดอาการแบบว่า อะไรประมาณนี้ ต้องพยายามให้ได้นะครับตื้อเท่านั้นที่ครองโลกว่างั้นเถอะนะครับ เอา ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปกากๆที่มีแต่เสียงคลิปนี้นะฮะ โอเค เราคงจะไปว่ากันในคลิปต่อๆไปที่จะได้มีโอกาสที่จะ อัดขึ้นมาแล้วก็ จะได้แชร์ให้เพื่อนพ้องในน้องพี่และสหายดนตรีชาวเฟซของผมทุกคนได้รับได้ฟังกันนะครับ ชมคงไม่ได้ชมฟังแล้วกันเพราะมันมีแต่เสียง โอเค ไปแล้วนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ โอ้พระสงฆ์